อาหารประเภทหนึ่งที่เรากินเป็นประจำและอยู่รอบตัวเราก็คืออาหารแปรรูปใช่ไหมคะ หรือ processed food เรามาดูกันค่ะว่า อาหารแปรรูปเหล่านี้มีน้ำตาลมากน้อยแค่ไหน และมีอะไรที่น่ากังวลยิ่งกว่าน้ำตาลอยู่หรือไม่ มาดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอทำความเข้าใจนิดนึงก่อนนะคะ รายการเราไม่ใช่กินเพื่ออยู่นะคะ คอนเซปต์ดิฉันคือดิฉันชอบกิน แต่ดิฉันต้อง เพราะฉะนั้นฉันตั้งรายการว่าอยู่เพื่อกินนะคะ แต่เราจะอยู่เพื่อกินแบบที่เราไม่นานก็ไม่ได้ เพราะอยาก enjoy กินนานๆ ก็เลยตั้งชื่อว่าอยู่เพื่อกินนานๆ และหลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อมีอีกชื่อหนึ่งขึ้นมาเป็นอยู่เพื่อกินบำนาญนะคะ รายการเราก็มีทั้งสองชื่อเลยค่ะ ชื่อจริงก็คืออยู่อยู่เพื่อกินบำนาญ ชื่อเล่นก็คืออยู่เพื่อกินนานๆ คนอะไรชื่อจริงชื่อเล่นเท่ากัน ไม่เป็นไรค่ะ เราชอบทั้งสองชื่อ จะอยู่เพื่อกินบำนาญหรือนานๆ ก็ได้ค่ะ ขอให้อยู่ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะ สำหรับใน อี พี นี้นะคะเอ่อสิ่งที่ชินนี่สนใจก็คือเวลาที่เราเข้าไปในซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย คุณสังเกตไหมคะว่าในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่คุณเข้าไปเนี่ย แทบจะทั้งหมดเลย เป็นอาหารแปรรูป processed food หรือยิ่งขั้นกว่าของอาหารแปรรูปก็คืออาหารแปรรูปแบบสูงก็คือ ultra processed food มันล้อมรอบตัวคุณในซุปเปอร์มาร์เก็ตที่คุณเดินเข้าไปเลยล่ะค่ะ ดิฉันจะเลือกอาหาร processed food เหล่านั้นมาสี่อย่าง สองอย่างจะเป็นอาหารที่หลายๆคนเอาไปกินเป็นอาหารเช้า อีกสองอย่างจะเป็นอาหารที่ แปรรูปในเชิงที่คุณเอามากินเป็นขนมขบเคี้ยวเป็น snack ละกันนะคะ มีตั้งสี่อย่างค่ะคุณ เราเลยขอแบ่ง อี พี นี้เป็นสอง part part แรกในวันนี้ที่คุณดูอยู่ เราจะไปพูดถึงสองอย่างแรก ที่เป็น processed food ที่หาได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเข้าไป แล้วคุณเอามาใช้กิน บางคนเอามาใช้เป็นอาหารเช้านะคะ ไปดูว่าน้ำตาลในนั้นมากแค่ไหน และมันมีอะไรอย่างอื่นที่น่ากังวลกว่าน้ำตาลหรือไม่ค่ะ แล้วจะรู้ได้ไงว่าใน processed food ที่เรากินนั้นมีน้ำตาลเท่าไหร่ ใน processed food และอาหารแปรรูปทุกอย่างมันจะต้องมีฉลากค่ะ มันต้องมีฉลากโภชนาการอยู่ตรงนั้น คุณหันไปเลยแพ็กเกจมันต้องอยู่สักที่หนึ่งอะ ฉลากโภชนาการเป็นยังไงแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นแบบย่อเนาะ มันคงจะไม่เหมือนกันเป๊ะๆในทุกอย่างเนาะ แต่มันจะมีสามส่วนด้วยกันค่ะคุณ อันดับแรก หน่วยโภชนาการ เขาจะบอกว่าในหนึ่งหน่วยโภชนาการน่ะก็คือกินหนึ่งครั้งเนี่ย มันกี่กรัม กี่มิลลิลิตร ถ้าเป็นของเหลว หรือในกรณีนี้คือกี่ช้อนชาอะไรก็ว่าไป แล้วในหนึ่งแพ็กเกจที่คุณซื้อมันมีหน่วยบริโภคเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าคุณควรกินกี่ครั้งนั่นเองนะคะ อันนี้คือบอกหน่วยบริโภค ซึ่งส่วนส่วนใหญ่แล้วเราก็จะกินแทบทั้งทุกหน่วยบริโภคในวันเดียวก็มีนะคะอ่ะไปส่วนที่สองนะคะ ส่วนที่สองจะบอกว่าพลังงานต่อหนึ่งหน่วยบริโภคนะคะว่าเท่าไหร่อ่า จริงๆแล้วเนี่ยส่วนเนี้ยหลายๆคนเป็นจุดที่ดูมากที่สุดดิฉันเชื่อ ทุกคนแบบโอ้พุบขึ้นมากี่แคลอรี่กิโลแคลอรี่ ชิ้นนี้ไม่ได้ปฏิเสธการดูกิโลแคลอรี่นะคะ ก็ดูได้แต่นั่นไม่ใช่สิ่งแรกที่ชินนี่ดู เพราะมันไม่ใช่แค่ว่า แคลอรี่เท่าไหร่ ไม่ใช่แค่ แคลอรี่ in แคลอรี่ out แต่สิ่งที่ชินนี่ต้องการดูมากกว่านั้นคือ what is in the calorie ในแคลอรี่นั้นมันมีอะไร ซึ่งคุณดูในส่วนที่สามค่ะ ซึ่งก็คือบอกว่านี่นะในหนึ่งหน่วยบริโภค หรือบางครั้งอาจจะเป็นต่อหนึ่งร้อยกรัม หรือต่อหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ซึ่งอันนี้ฉันจะชอบมากกว่า เพราะที่ฉันสามารถเปลี่ยนมันเป็นเปอร์เซ็นต์ เพื่อจะหาตามปริมาตรอื่นๆได้ต่อเอาเป็นว่าในต่อหน่วยบริโภคต่อหนึ่งร้อยกรัม หรือต่อหนึ่งร้อยมิลลิลิตร อะไรก็ว่าไป มี สิ่งเหล่านี้อยู่เท่าไหร่ เช่น มีไขมันเท่าไหร่ มี Carbohydrate เท่าไหร่ มีเกลือเท่าไหร่คือโซเดียม แล้วใน Carbohydrate นั้นมันจะแบ่งเป็นว่ามีน้ำตาลเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งที่ใน Carbohydrate เหมือนกันนะคะ คือใยอาหารหรือ Fiber คุณอย่าลืมนะคะใน อี พี แรกเลยดิฉันพูดว่า Fiber หรือผักอะไรพวกนี้มันก็คือ category หนึ่งของ Carbohydrate แต่เป็น Carbohydrate ที่ร่างกายย่อยไม่ได้ และเป็นประโยชน์กับเราและจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรา ไม่ใช่ Carbohydrate แบบน้ำตาลและแป้งนั่นเอง ตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ฉันบอกว่า มันมีอะไรในแคลอรี่ดิฉันดูตรงนี้ค่ะ และตรงนี้แหละจะบอกว่าในแพ็กเกจอาหาร แปรรูปที่คุณซื้อมาในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยมันมีน้ำตาลเท่าไหร่อ่าคราวนี้เรามาดูกันค่ะสองสิ่งแรกที่เรา หลายๆคนใช้เป็นอาหารเช้ามาเริ่มกันกับอย่างแรกค่ะว่าดิฉันจะเอาอะไรมา อย่างแรกนะคะที่ดิฉันเอามาคือ น้ำผลไม้ค่ะ กรณีนี้คือน้ำแอปเปิล ใช้ apply ได้เหมือนกันหมดน้ำส้มน้ำแอปเปิลน้ำผลไม้หวานทั้งรางนะคะน้ำแตงโมนู่นนี่นั่นนะคะ เอ่อเราไม่สามารถจะเอาแพ็กเกจของสินค้ามาอยู่ในนี้ได้อาจจะโดนฟ้องได้นะ <laughs> ก็เลยแบบไม่เอาเข้ามาเลยเอาภาชนะอื่นมาใส่แทนแต่จะอธิบายได้เหมือนกันค่ะ นี่คือน้ำแอปเปิลค่ะน้ำผลไม้ในตอนเช้า น้ำแอปเปิลนี้ ในฉลากโภชนาการเขาเขียนว่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร มีน้ำตาลอยู่ สิบ กรัม ง่ายเลยก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกินอะไรเข้าไปเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำตาลว่างั้นเถอะอ่ะ แล้วจริงๆแล้วเวลาคุณทานเนี่ยคุณดื่มเนี่ยคุณคงไม่ได้ดื่ม หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ดิฉันไม่แน่ใจว่าเนี่ยมันเท่าไหร่แต่ฉันว่านี่มันเกิน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แน่สมมุติว่าคุณดื่มเนี่ยคุณดื่มประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร แล้วกันในแก้วใหญ่ๆเต็มๆสมมุตินะถ้าคุณดื่มสิ่งนี้ สองร้อยมิลลิลิตร คุณจะได้น้ำตาล ยี่สิบ กรัมค่ะ อ่ะตรงนี้ไว้ก่อนแต่เดี๋ยวก่อนอย่าลืมนะว่าน้ำผลไม้อ่ะเขาก็มีอะไรนะเป็นผลไม้นะเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะแล้วเขาก็มีแบบวิตามินนะเกลือแร่นู่นนี่นั่นนะมันก็มีประโยชน์ไม่ใช่หรอ เอาอย่างนี้ น้ำผลไม้ไม่ปฏิเสธว่ามีวิตามินนะคะ แต่ดิฉันว่าเราสามารถกินวิตามินที่มีประโยชน์ได้เช่นกันจากที่อื่นที่ไม่โดนพิษจากน้ำตาล การที่คุณกินน้ำผลไม้เนี่ยมันคือการที่เอาผลไม้คือเอาแอปเปิลมา squeeze แล้วเหลือแต่น้ำที่เอากากแอปเปิลทิ้งไปทั้งหมดสรุปนี่ก็คือ น้ำผสมน้ำตาล ยี่สิบ กรัม ถ้าแก้วนี้ สองร้อยมิลลิลิตร ก็คือ น้ำแอปเปิล สองร้อยมิลลิลิตร นี้ก็คือน้ำบวกน้ำตาล ยี่สิบ กรัมค่ะ ยี่สิบ กรัมเท่าไหร่ ยี่สิบ กรัมน้ำตาลก็คือน้ำตาล ห้า ช้อนชาค่ะ สิ่งนี้คือน้ำผสมน้ำตาล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช้อนชาค่ะ Exactly the same ตรงที่ว่าสำหรับร่างกายเรา น้ำตาลจากน้ำแอปเปิลหรือน้ำตาลจากน้ำตาลทรายเมื่อชงในน้ำนี้ดื่มเข้าไปน้ำตาลเหล่านี้จะถูกย่อยเป็นกลูโคสและฟรุกโตสและผ่านการเผาผลาญไม่ต่างกันถ้ากลูโคสฟรุกโตสเหล่านี้ทานเข้าไปแล้ว spike ในเลือดก็คือน้ำตาลพุ่งในเลือดและทำให้เซลล์ใช้พลังงานได้ไม่ดีคุณก็จะมี bad energy เชกเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้หรือ น้ำผสมน้ำตาลซึ่งก็คือน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมที่ไม่ได้เข้มข้นมากนั่นเอง แล้ว แล้วยังไงอ่ะน้ำตาลห้าช้อนชาหรือยี่สิบกรัมมันเยอะนักหรอ เอ่อมันมีคำแนะนำจาก ดับเบิลยู เอช โอ องค์การอนามัยโลกนะคะบอกว่า เรามนุษย์เราเนี่ยควรจะ กินอาหารต่อวันที่ใส่น้ำตาลเข้าไปอย่างเงี้ยไม่เกินกี่ช้อนชารู้ไหมคะ หกช้อนชาค่ะหรือยี่สิบสี่กรัม ถ้ามื้อเช้าของคุณ คุณเล่นกินน้ำแอปเปิลแก้วนี้ซึ่งมีน้ำตาล ยี่สิบ กรัม ปุ๊บไปเลย คุณจะเหลือโควต้ากินน้ำตาลอื่นในต่อวันนั้นแค่หนึ่งช้อนชา ซึ่ง impossible เพราะคุณไปกินก๋วยเตี๋ยว ข้าวมันไก่ บวกชานมไข่มุก คุณจะกินน้ำตาล overdose ทั้งวันอย่างแน่นอน ซึ่งถ้ามันจะไม่แปลกเลยถ้าจะบอกว่า เออทำไมคนไทยถึงได้ หรือคนไม่ใช่คนไทยอ่ะ คนทั่วไปถ้ากิน breakfast แบบนี้ แล้วไปกินอย่างอื่นเรื่อยๆทั้งวัน ถึง consume หรือกินน้ำตาลเยอะในต่อวัน แล้วถามว่าน้ำตาลมื้อเช้าทำไมดิฉันต้องโฟกัสที่มื้อเช้า เพราะคุณอย่าลืมนะคะว่ามื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อแรกของวัน คำว่ามื้อเช้าของคุณหรือมื้อแรกเนี่ยอาจจะเป็นตอนเช้าหรืออาจจะเป็นตอนเที่ยงก็ได้แล้วแต่ มื้อแรกเนี่ยมันเป็นมื้อที่คุณท้องว่างมาตลอดทั้งคืน อาจจะ สิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง สิบสี่ สิบหก ชั่วโมง ถ้าบางคนทำ ไอ เอฟ แล้วพอท้องมันว่างมากๆเนี่ย คุณเอาอะไรสิ่งแรกที่คุณใส่เข้าไปอ่ะมันจะดูดซึมพุบทันที เหมือนกับคุณท้องว่างแล้วคุณดื่มเหล้าคุณจะเมาพุบเลย เพราะว่า ท้องมันว่าง แอลกอฮอล์มันดูดซึมได้เต็มที่ ถ้าในมื้อเช้าที่ท้องคุณว่างแล้วคุณมาดื่ม น้ำผลไม้แบบนี้ มันจะทำให้น้ำตาลในน้ำผลไม้ดูดซึมเข้าเลือดพรุบทันทีเลย ถ้าจะยังไงฉันก็ชอบกินน้ำผลไม้ จะกินเป็นมื้อเช้าได้ไหม ได้ค่ะ รายการเราอยู่เพื่อกิน เราไม่ได้ปฏิเสธการกิน ง่ายๆเลยค่ะ คุณกินเป็นลำดับ คุณเริ่มอาหารเช้าด้วยอย่างอื่นก่อน การกินเป็นลำดับก็คือกินผัก โปรตีนไขมันแป้ง น้ำตาลไว้หลังสุด สิ่งนี้คือน้ำตาลค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอ่ะผักมันอาจจะยากโนมื้อเช้า คุณอาจจะเริ่มจากโปรตีนเป็นหลักก่อน แล้วคุณค่อยเอาสิ่งนี้ตามทีหลัง อันดับแรก ถ้าคุณมีอย่างอื่นในท้อง เป็นผักเป็นโปรตีนอะไรก็ตาม มันจะปกป้อง เหมือนเป็นผนังป้องกันนะคะ ให้การดูดซึมน้ำตาลในน้ำผลไม้มันช้าลง อ่า และ ถ้าคุณกินอย่างอื่นมาก่อน แล้วคุณจะกินน้ำผลไม้ คุณอาจจะกินได้ครึ่งแก้ว แทนที่จะเป็นทั้งแก้ว ก็ลดปริมาณน้ำตาลได้อีก ยังทานได้ค่ะ แต่แค่อย่าทานน้ำผลไม้เป็นสิ่งแรก เท่านั้นเอง เพราะน้ำผลไม้ก็คือน้ำกับน้ำตาลค่ะ และทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นสิ่งที่คนถึงเอามาดื่มเป็นเหมือนของสุขภาพดี เพราะแพคเกจจิ้งของมัน เวลาคุณซื้อน้ำผลไม้แพ็กเกจน่ะจะเขียนว่าอย่างอันเนี้ยที่ฉันซื้อแพ็กเกจเขียนว่า วิตามิน เขียนว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิกแอปเปิลคุณเห็นสิ่งนี้ปุ๊บคุณกระโจนเลยว่ามันต้องเป็นของสุขภาพดีแน่นอน มันจะออร์แกนิกแอปเปิลมันจะ organic fruit หรืออะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นน้ำผลไม้ มันก็คือน้ำผสมน้ำตาลค่ะ ถ้าฉันยังชอบผลไม้แต่ไม่อยากเป็นน้ำผลไม้ ง่ายมากค่ะ คุณก็กินผลไม้ไงคะ คุณก็จากที่จะกินน้ำแอปเปิลคุณก็กินแอปเปิลไปเลย เออแล้วแอปเปิลมันก็คือน้ำตาลจากแอปเปิลมันก็มีอยู่ดีในแอปเปิลไอ้อย่างนี้แอปเปิลเนี่ยสิ่งนี้ที่ยังอยู่กับมันก็คือ Fiber ใยอาหารในแอปเปิลคือกากแอปเปิลมันยังอยู่ เมื่อคุณกัดแอปเปิลเข้าไป มันจะมีน้ำตาลที่อยู่ในกากและ Fiber ของแอปเปิลซึ่งเมื่อกินคุณกินเข้าไปปุ๊บ Fiber ในแอปเปิลมันก็จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลนั่นเอง มันก็คือเหมือนกับกินผักก่อนกินน้ำตาลอ่ะแล้วอย่างหนึ่งนะคะ ในแก้วนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องบีบแอปเปิลประมาณสิบลูกถึงได้แก้วนี้ คุณไม่สามารถกินแอปเปิลสิบลูกได้ค่ะ คุณกินได้อย่างมากก็ สองสาม ลูกเนี่ยแหละค่ะอ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะกินน้ำผลไม้กินผลไม้ไปเลยค่ะ จะดีกว่า คราวนี้ก็ไม่ใช่อีกว่าทุกผลไม้จะดีต่อน้ำตาลในเลือดนะคะ มันมีผลไม้ที่น้ำตาลน้อยกับผลไม้ที่น้ำตาลมาก คุณอยากรู้ว่าผลไม้ใดน้ำตาลน้อยน้ำตาลมาก คุณไปดู อี พี ดูยังไง อาหารใดน้ำตาลพุ่งค่ะ ดิฉันได้บอกไปแล้วว่ามันจะมีค่าหนึ่งเรียกว่า glycemic index บ่งบอกว่าอาหารนั้นจะกินไปน้ำตาลพุ่งมากแค่ไหน แล้วก็ glycemic load ซึ่งบอกว่าอาหารนั้นมีน้ำตาลมากน้อยแค่ไหนปริมาณ ปริมาณและความเร็ว คุณไปดูได้อาหารยกตัวอย่างเช่นผลไม้ที่มีที่มีน้ำตาลน้อยและมี glycemic index ที่น้อยก็คือตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมด blackberry blueberry คุณทานได้เลย เป็นสิ่งแรกได้เลย อันนั้นทานได้ หรือฝรั่งก็ได้ฝรั่งก็ได้ แต่ระวังสารพิษในฝรั่งนิดนึง แต่ในเรื่องน้ำตาลไม่ค่อยมีค่ะ แต่ถ้าเป็นผลไม้แบบแตงโม แตงโมน้ำตาลสูงมากนะคะ ถ้ากินแตงโมเป็นอย่างแรกก็ไม่ต่างจากกินน้ำผลไม้ค่ะ เพราะน้ำตาลในแตงโมก็เยอะ หรือต่อให้คุณกินผลไม้อะ หรือผลไม้นั้นจะน้ำตาลไม่เยอะมาก เช่นแอปเปิลอ่ะ คุณก็ไม่ควรจะกินมันเยอะ เพราะมันก็มีน้ำตาลอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณไปโรงพยาบาลเวลาคุณป่วยอ่ะ แล้วนักโภชนาการในโรงพยาบาลเขาจะเสิร์ฟแอปเปิลหรือเสิร์ฟอะไรมาเนี่ย เขาจะสไลด์ออกมาเป็น สองสาม ชิ้น สี่ห้า ชิ้นมันจะไม่เยอะเนาะ เออ มันก็น่าจะกินเท่านั้นพอถึงจะโอเค แล้วคราวนี้ค่ะ ถ้า ท่านผู้ชมมีคำถามเยอะ ดิฉันพูดไว้ก่อนเลย ไม่เป็นไรค่ะ ดิฉัน ไม่กินน้ำผลไม้แล้ว แต่ดิฉันก็ไม่ชอบกินผลไม้ ดิฉันเอาแอปเปิลนี้มาปั่นเป็นสมูทตี้ได้ไหมคะ อ่า สมูทตี้คืออะไร ก็คือคุณก็ปั่นผลไม้ คุณมีน้ำผลไม้ในนั้น มีผลไม้เป็นกากอยู่ในนั้น ก็เป็นสมูทตี้ มันก็มีทั้ง น้ำผลไม้ น้ำตาล หวานดี แล้วก็กากด้วย ได้ไหมคะ มันมีการทดลองหนึ่งค่ะ เอ่อ เขาเอาคนมา มากินสามสิ่งนี้ คือกินน้ำแอปเปิล กินแอปเปิลเป็นลูกๆ และกินไม่มีในรูป ก็คือสมูทตี้แอปเปิล คือเอาแอปเปิลไปปั่นเป็นสมูทตี้ อ่า น้ำแอปเปิล สมูทตี้แอปเปิล และแอปเปิลเป็นลูกๆ แล้ววัดสามสิ่งนี้ค่ะ ความอิ่มว่าอิ่มได้นานแค่ไหน คือหิวอีกรอบนานแค่ไหน น้ำตาลในเลือด อินซูลินในเลือด ปรากฏว่ากลุ่มที่กินน้ำผลไม้ น้ำแอปเปิล กับสมูทตี้แอปเปิล มีการพุ่งของน้ำตาลและอินซูลินมากกว่ากลุ่มที่กินแอปเปิลเป็นลูกๆ และกลุ่มที่กินน้ำผลไม้ สมูทตี้แอปเปิล จะอิ่มแป๊บเดียวแล้วก็หิวอีกได้อย่างเร็ว แต่กลุ่มที่กินแอปเปิลจะอิ่มได้นานกว่า ทำไมหรอ ก็ถ้าเกิดคุณกินน้ำผลไม้ที่ทำให้น้ำตาลพุ่ง น้ำตาลทุกครั้งที่น้ำตาลพุ่งยิ่งพุ่งมาก น้ำตาลก็จะตก และจุดที่ตกแหละทำให้คุณโหย เพราะฉะนั้นถ้าสองถ้าน้ำผลไม้กับสมูทตี้ทำให้น้ำตาลคุณพุ่ง คุณก็จะอิ่มไม่นาน และคุณก็จะโหยต่อ แต่ผลไม้ทำให้น้ำตาลคุณพุ่งมาเยอะ คุณก็จะน้ำตาลไม่ตกไม่เยอะ คุณก็จะไม่โหยเร็ว เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการของการกินน้ำผลไม้เป็นมื้อเช้าควรไหม ก็ไม่ควร ถ้าจะกินกินหลังมื้ออาหาร ถ้าจะดีกินผลไม้เป็นลูกๆดีกว่าค่ะ อย่างที่สองค่ะ ที่เอามาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน และเป็นอาหารแปรรูปอีกอย่างหนึ่งก็คือ ขนมปังค่ะ โดยเฉพาะขนมปังสีขาวนุ่มๆ น่ากินหอมๆ อืม หลายๆคนเอาขนมปังแบบนี้เป็นอาหารเช้านะคะ ซึ่งเมื่อหั่นแพ็กเกจออกมาแล้วเนี่ย อันนี้เป็นขนมปังที่ซื้อที่นี่เนาะ ดิฉันไม่แน่ใจว่าขนมปังที่ซื้อที่ไทยจะมีอัตราส่วนเท่านี้หรือเปล่า แต่เอาประมาณนี้แล้วกัน ขนมปังอันนี้ที่ฉันซื้อมานะคะ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้นะคะ หนึ่งร้อย กรัม จะมี Carbohydrate ประมาณ ห้าสิบ กรัม พูดง่ายๆ ครึ่งแผ่นน่ะเป็น Carbohydrate เป็นแป้ง อ่ะ แล้วมีน้ำตาลอยู่ สอง กรัม โอ้ยน้ำตาลน้อยจังเลยดีใจ และมี Fiber อยู่ที่ สองจุดห้า กรัม ดิฉันไฮไลท์ สาม อย่าง Carbohydrate sugar แล้วก็ Fiber โอเค แต่โดยปกติแล้วเวลาที่คุณกินเนี่ย ถ้าเป็นแผ่นเดียวเนี่ยมันประมาณ ห้าสิบ กรัม คุณคงจะกินประมาณ สอง แผ่นอยู่แล้วนะ โดยปกติ ถ้า สอง แผ่นนี้คือ ร้อย กรัม ซึ่งก็มีนะมีแป้ง ห้าสิบ กรัม พูดง่ายๆ ขนมปัง สอง แผ่นนี้มีแป้ง ห้าสิบ กรัม โอเคนะ ซึ่งแต่น้ำตาล สอง กรัมเอง กินได้นี่น้ำตาลน้อยมากเลยพี่ชินนี่ เดี๋ยวค่ะ น้อง แป้ง สุดท้ายแล้ว เมื่อกินเข้าไป มันไม่หวานก็จริง แต่ถ้าคุณกินเข้าไปแล้ว มันไปย่อย มันก็จะกลายเป็นน้ำตาลกลูโคสค่ะ แป้งคือน้ำตาลกลูโคสต่อกันเป็นสายยาวๆ กิ่งก้านสาขามากมาย เมื่อถูกย่อยมันจะกลายเป็นน้ำตาลกลูโคส เพราะฉะนั้นถ้ามันมีแป้ง ห้าสิบ กรัม มันแป้งทั้ง ห้าสิบ กรัมนั้นก็จะเป็นกลูโคสนะคะ แล้วเป็นกลูโคส มันก็ทำให้น้ำตาล spike ได้อยู่ดี เวลาที่คุณกินขนมปังขาวแบบนี้ คุณไม่ได้กินมันเดี่ยวๆอยู่แล้วเนาะ เป็นอาหารเช้าของคุณอะ คุณก็จะกินกับแยม ซึ่งแป้งน้ำตาล ไปเรื่อยๆอีก เพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มทำให้มีโอกาส sugar spike น้ำตาลพุ่ง และน้ำตาลจะตก และก็จะโหย และก็จะอยากอาหารต่อ ถ้าคุณสิ่งนี้เป็นมื้อเช้าปุ๊บ ถ้าคุณไปโรงเรียน คุณไปทำงาน สายๆรับรองคุณจะเกิดอาการโหยอีก นะคะ แล้วถ้าเกิด ฉันเป็นคนชอบกินขนมปังอะ แล้วฉันจะใช้ชีวิตยังไงอะ เอาอย่างนี้ มันมีอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ อีกทางเลือกหนึ่งก็คือ ถ้าคุณจะกินขนมปัง แนะนำให้เลือกขนมปัง ที่มี Fiber เยอะๆ คุณจะเรียกมันว่า whole grain จะเรียกมันว่าอะไรก็ตาม ให้มันมี Fiber เยอะๆ อันนี้เป็นขนมปัง เออชื่อภาษาเดนมาร์กอ่านยากมาก แต่เอาเป็นอ่านว่า Ryebread ละกันนะคะ R Y E แล้วก็ bread นะคะ Ryebread เนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าคนไทยกินข้าวเป็นอาหาร คนเดนมาร์กจะกิน Ryebread แบบนี้เหมือนข้าว เป็น base เหมือนข้าวเลย ซึ่งมันไม่ได้ทำให้น้ำตาลพุ่งเท่าสิ่งนี้ เพราะอะไร อันนี้นะคะซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกัน Ryebread อันนี้ หนึ่งร้อย กรัม จะมี Carbohydrate อยู่ที่ สามสิบหก กรัม ก็ไม่ได้น้อยนะคะพี่ชันนี่ค่ะ น้ำตาลอยู่ที่ สองจุดห้า กรัม อุ้ยมากกว่าอันนี้อีก มากกว่า ศูนย์จุดห้า กรัมเนี่ย อันนี้น้ำตาล สอง กรัม แต่ สิ่งนี้มี Fiber แปดจุดสาม กรัมค่ะ ทำไม Fiber ถึงสำคัญมาก ขนมปังที่จะทำให้เรา ไม่เป็นอะไรมาก ขนมปังนั้นควรจะต้องมีค่า carb to fiber ratio คือคุณเอาสัดส่วน Carbohydrate ต่อ Fiber เอามาหารกัน สิ่งนี้ จะมี carb ต่อ fiber ratio อยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง แล้วเท่าไหร่ถึงดีคะ carb ต่อ fiber ratio หรือ C:F ratio ที่ดีคือน้อยกว่า ห้าจุดหนึ่ง นี่ สี่จุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นขนมนี่คือเหตุผลว่าทำไมพวกขนมปังโฮลวีตที่มี grain มี Fiber เยอะๆ อย่างอันเนี้ยมันถึงไม่ได้เลวร้ายมาก เพราะมี Fiber เยอะ และพอมี Fiber เยอะ Carbohydrate มันจะน้อย และพอมี Fiber เยอะ การที่จะดูดซึมน้ำตาลจาก Carbohydrate มันจะช้าลง เพราะอย่างที่บอกกิน Fiber ก่อนแล้วค่อย carb ทีหลังก็ได้เหมือนกัน ส่วนขนมปังสีขาวอันนี้นะคะ มี C:F Carbohydrate Fiber Ratio อยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง สี่จุดหนึ่ง คุณเห็นความต่างกันของมันไหมคะ อันนี้น้ำตาลพุ่ง อันนี้น้ำตาลพุ่งน้อยกว่ามาก และโดยส่วนใหญ่แล้วคนเดนมาร์กเวลาเขาจะทานขนมปังแบบนี้ เขาจะไม่ทานเดี่ยวๆ เขาจะมีโปรตีน อาจจะเป็นเนื้อหมู เนื้อปลา ไข่ โปะเข้าไป ก็คือเขาก็ยังกินโปรตีนผสมกับแป้งและ Fiber ในนี้อยู่ดี บางครั้งก็ใส่ผักอื่นๆเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะกินอยากกินขนมปังเป็นมื้อเช้า ดิฉันแนะนำเป็นขนมปังที่มี Fiber เยอะๆ มีค่า C:F ratio น้อยกว่า ห้าจุดหนึ่ง พยายามไปหาเลือกเอาตามซูเปอร์มาร์เก็ตถ้ามีนะคะ และถ้าจะทานควรจะโปะไปด้วยเนื้อโปรตีนต่างๆ ไข่ต้มก็ได้ ผักนิดๆหน่อยๆ มันจะดีกว่าที่จะกินมันกับแยมต่างๆนะคะ เป็นมื้อเช้า ถ้าจะกินกับแยมยังกินได้อยู่ค่ะ กินแบบนี้เลยค่ะ กินกับแยม แต่กินเป็นทีหลัง มองขนมปังสีขาวกับแยมเป็นของหวานค่ะ เอาไปกินทีหลังเลย อยากกินสิ่งแรกเป็นอาหารเช้าเป็นเบรคฟาสต์ เอาไว้ทีหลังเหมือนของหวานเลยค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะเห็นว่าเวลาที่คุณไปเที่ยวในโรงแรม หรือบางครั้งคุณก็เห็นตามหนังที่คนอเมริกันจะกิน breakfast หรือ American style breakfast นะคะ จะประกอบด้วยอะไร อาจจะเป็นขนมปังสีขาวแบบนี้แหละ แล้วอะไรคะ โปะด้วยไส้กรอก โปะด้วยแฮม เบคอน ketchup ซอสมะเขือเทศเข้าไปอีก แล้วก็ไข่ดาวทอดน้ำมันเยิ้ม อ่านั่นก็มีโปรตีนนะคะพี่ชินนี่โปะเต็มที่เลย อย่างนี้ค่ะ โปรตีนที่ฉันว่าถ้าจะอยู่กับขนมปัง ควรเป็นโปรตีนจริงๆ ที่มาจากเนื้อจริงๆ ไม่ควรจะเป็น processed meat หรือโปรตีนที่มัน process มา เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน processed food processed meat ดูง่ายๆค่ะ ถ้าคุณไม่เห็นเนื้อหนังเดิมของเนื้อนั้น เนียนเป็นไส้กรอกเลย อันนี้คือ process มาแน่ และเป็น ultra processed food ด้วยเพราะใส่ additive อื่นๆเยอะมากนะคะ ซอสมะเขือเทศหรือ ketchup ก็คือ processed food ประเภทหนึ่ง เอามะเขือเทศมาบดแล้วใส่น้ำตาลเข้าไป อย่าลืมนะมะเขือเทศคุณกินมันหวานใช่ไหมมันคือน้ำตาลค่ะ แล้วไข่ดาว ไข่ดาวเป็นอาหารจริงค่ะ เป็นเป็นแบบโปรตีนจริง แต่ไข่ดาวนั้นไปทอดกับน้ำมัน process ก็คือน้ำมันพืชต่างๆ ก็คือชุ่มไปด้วย processed oil อยู่ดี ถ้าจะกินกินเป็นขนมปังแบบนี้ Fiber เยอะๆ โปรตีนที่ใส่ขอให้เป็นเนื้อจริงๆ เนื้อหมูเนื้ออะไรเนื้อไก่จริงๆ แล้วก็เป็นไข่ต้มก็ได้ที่ไม่ใช่ทอด จะดีที่สุด และถ้าจะกินกับแบบนี้กับแยมกินเป็นของหวานที่หลังสุดค่ะ แล้วก็มีคนถามชินนี่มาเยอะมากว่า เออแล้วพี่ชินนี่ก็เลยเป็นมื้อเช้าเหรอคะเอออันนี้ไม่ได้บอกให้ทำตามนะ แต่คุณถามมาก็เลยเล่าให้ฟังและเล่า logic การคิดอาหารเช้าของตัวเองอันนี้ขึ้นมา มันมาจาก logic ของหลักการวิทยาศาสตร์ แล้วก็ความชอบไปในตัวด้วย ถ้าไม่ชอบมันไม่สามารถกินได้ทุกวันนะคะ นี่ค่ะอาหารเช้าของดิฉัน กินทุกเช้าเลย อาหารเช้าของดิฉันจะประกอบด้วย base หลักก็คือกรีกโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตคือโยเกิร์ตที่เป็นรสธรรมชาติไม่มีน้ำตาล หรือน้ำตาลจะน้อยมากๆ แต่สิ่งที่มันมีคือมันมีโปรตีนเยอะ และโยเกิร์ตที่เป็นกรีกโยเกิร์ตคือผลิตผลของโปรไบโอติกจะมีสารที่โปรไบโอติกสร้างอยู่ในโยเกิร์ตนั้น ต่อให้แบคทีเรียโปรไบโอติกมันจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต แต่มันสารของมันที่มันสร้างก็ยังอยู่ในโยเกิร์ตนั้น อ่า นี่คือ base คือโปรตีนน้ำตาลต่ำนี่ค่ะที่ฉันบอกว่าอาหารเช้าควรถ้ากินผักไม่ได้เอาโปรตีนเข้าสู้ก็ยังดี นี่คือหลักการทำไมเลือกกรีกโยเกิร์ตสองกรีกโยเกิร์ตเฉยๆมันก็ดูน่าเบื่อ ก็เลยใส่สีสันเข้าไปค่ะ สีสันของดิฉันนั้นก็คืออะไรบ้างคะบลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่สตรอเบอรี่ก็ใส่ได้ ตระกูลเบอร์รี่นี้ทั้งหมดมีเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำค่ะ มีค่า glycemic index ต่ำทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าน้ำตาลจากผลไม้เหล่านี้จะไม่พุ่งแน่ๆ สอง ผลไม้เหล่านี้ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่มี Fiber สูงค่ะ นี่ฉันสามารถมีอาหารเช้าที่ทั้งโปรตีนและมี Fiber ได้ด้วยในตัว สาม สีสันของเบอร์รี่พวกนี้สาเหตุที่มันมีสีเข้มได้ขนาดนั้น มันต้องต่อสู้ survival ในธรรมชาติได้อย่างดีมาก จนสร้างสารเป็นสีเข้มๆอย่างนั้นได้ นั่นคือมันมี antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระที่เยอะมาก ได้สารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปอีก อีกเลยนะ เนอขึ้นมาเลย และยังไม่จบ ก็แบบเป็นคนชอบกินมัทฉะ ก็เลยใส่ผงมัทฉะไปด้วยนะคะ อันนี้ใส่เพื่อความอยากได้กลิ่นมัทฉะเท่านั้นไม่มีอะไรเลย เพราะจริงๆแล้วมัทฉะเขาบอกว่าถ้ากินพร้อมกับพวกผลิตภัณฑ์นมมันอาจจะดูดซึมไม่ดี อันนี้ไม่ได้แคร์การดูดซึม แคร์อยากได้กลิ่นล้วนๆค่ะ นี่คือหลักการที่ฉันสร้างสรรค์เมนูเอ่อ breakfast ของตัวเองแบบนี้ และรับรองว่ากินเข้าไปถ้วยเล็กๆเนี่ยอิ่มค่ะดิฉันอิ่มไปเลยจนถึงเที่ยงนั่นเลยและไม่รู้สึกโหย เพราะน้ำตาลไม่พุ่ง เมื่อน้ำตาลไม่พุ่ง น้ำตาลก็จะไม่ตกด้วยไงคะอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอาหารเช้าที่ชินนี่เลือกกินโดยหลักการประมาณนี้นะคะ ส่วน part สองของน้ำตาลใน processed food กลับมาแน่ค่ะ รอไม่นานค่ะ อีก สอง อาทิตย์ อี พี ต่อมาจะตามมากลับไปดูว่า เอ๊ะ แล้วอะไรอีกที่ดิฉันเลือกมาเป็นน้ำตาลใน processed food part สองนี้บอกได้แค่ว่าจะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวและ snack ค่ะ ติดตามรายการอยู่เพื่อกินบำนาญ ชื่อเล่นอยู่เพื่อกินนานๆ ในช่อง The Forward ได้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ